รายการ episode นี้สนับสนุนโดยน้ำผักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สลัดเดย์ by ยูนิฟ สลัดเดย์สลัดดื่มได้ ชีวิตง่ายยิ่งกว่าง่าย สวัสดีครับ เพศหญิงนะครับเป็นเพศที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะนะครับ ซึ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนนะครับเก็บไขมันช่วงสะโพกหลายๆคนเนี่ยก็ request กันเข้ามานะครับว่าอยากได้ท่าออกกำลังกายที่ทำให้ดูหุ่นดี สุขภาพดี แล้วก็ดูก้นแน่นๆ ขาไม่มีเซลลูไลท์นะครับคล้ายๆกับหุ่นแบบนางแบบฝรั่ง วันนี้มี สาม ท่าด้วยกันเป็นท่าอะไรไปดูกันเลยครับสำหรับท่าแรกคือท่า hip thrust นะครับวิธีที่เราจะเล่นคือให้นอนหงายนะครับจากนั้นหาอะไรก็ได้มาหนุนหลังไว้นะครับเพื่อให้ความชันของหลังของเรานั้นประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับขึ้นมาจากพื้น จากนั้นเนี่ยให้วางเท้าสองข้างความกว้างประมาณเท่าหัวไหล่นะครับและเกร็งก้นยกเอวขึ้นมาให้หายใจออกนะครับตอนที่ผ่อนลงหายใจเข้าครับข้อควรระวังของท่านี้นะครับคือเวลาที่เราเกร็งก้นขึ้นมานั้น ระวังอย่าให้หลังของเราแอ่นนะครับวิธีดูง่ายๆนะครับคืออยากจะให้เข่าไหล่แล้วก็เอวของเรานั้นขึ้นมาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน แต่อย่าให้เอวของเรานั้นขึ้นสูงกว่าหัวเข่าครับ ท่าที่สองนะครับคือท่า hip extension โดยใช้ยางเป็นตัวช่วยต้านแรงครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยเล่นท่า deadlift มาแล้วนะครับท่านี้คล้ายๆกับท่า deadlift แต่ว่าเราจะเปลี่ยนทิศทางของการต้านแรง ด้วยการใช้ยางดึงให้ก้นของเรานั้นไปข้างหลังครับ เนื่องจากว่าการต้านแรงของเรานั้นนะครับเปลี่ยนทิศทางเนี่ยจะทำให้เราสามารถเกร็งก้นได้มากกว่าท่า deadlift ในตอนที่เรายกขึ้นจนสุดครับสำหรับวิธีเล่นท่านี้นะครับให้ยืนขากว้างพอๆกับหัวไหล่หรืออาจจะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับจากนั้นให้ใช้การพับที่ข้อสะโพกวิธีดูง่ายๆ คือให้ก้นของเรานั้นไปข้างหลัง หลังจากนั้นนะครับให้เกร็งก้นยืนตัวตรงนะครับและหายใจออก ข้อควรระวังของท่านี้นะครับคือเวลาที่เราเกร็งก้นและเอาเอวมาข้างหน้า อย่าให้เอวของเรานั้นล้ำไปข้างหน้ามากเกินไปเพราะจะทำให้ปวดหลังได้ครับ สำหรับท่าที่สามนะครับชื่อว่าท่า step up ครับท่านี้สามารถใช้อุปกรณ์เช่นบันไดหรือว่าเป็นม้านั่งที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้นะครับสำหรับวิธีเล่นนะครับแบบง่ายคือเราแค่ก้าวขึ้นไปตอนที่ขึ้นหายใจออกตอนที่ลงหายใจเข้าและทำซ้ำครับสำหรับแบบยากนะครับตอนที่ขึ้นมาให้หายใจออกเกร็งท้องและยกเข่าขึ้นมาด้วยครับขาลงนะครับให้เอาปลายเท้าค่อยๆแตะลงบนพื้นเบาๆแล้วก็ชักกลับขึ้นมาทันทีครับตอนที่ลงให้ลงด้วยปลายเท้าไม่ใช่ส้นเท้าครับ วันนี้นะครับเรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อก้นมาฝากกันครับกล้ามเนื้อก้นนะครับเรียกว่า gluteus maximus ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราครับหน้าที่ของกล้ามเนื้อก้นนะครับคือการทำ hip extension นะครับหรือหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับซึ่งในการทำ hip extension นะครับขาของเรานั้นจะถูกเหยียดไปข้างหลังนะครับซึ่งตรงกันข้ามกับการทำ hip flexion ซึ่งขาของเรานั้นจะมาข้างหน้าครับ สรุปนะครับร่างกายผู้หญิงและผู้ชายนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถออกกำลังกายแบบ weight training ได้ไม่ต่างกันเลยนะครับแต่จะต่างกันตรงเลือกท่าออกกำลังกายให้เหมาะสมกับเป้าหมายของแต่ละคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้หญิงหลายคนไม่ได้อยากจะมีกล้ามแขนใหญ่ๆหรือว่าตัวกว้างๆนะครับมักจะอยากจะมีก้นแน่นๆขาสวยๆมากกว่าดังนั้นนะครับการที่เราเลือกท่าออกกำลังกายให้ไปเน้นในจุดที่เราต้องการนะครับค่อนข้างสำคัญแต่สุดท้ายนะครับอย่าลืมว่าสมดุลของการออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นต้องออกทั้งตัวเหมือนกันนะครับเพื่อให้เรานั้นมีกล้ามเนื้อที่สมส่วนมากขึ้นนะครับและสามารถใช้งานในชีวิตจริงได้ไม่เกิดอาการปวดหลังหรือออฟฟิศซินโดรมครับสำหรับรายการตอนนี้ต้องขอขอบคุณ น้ำผักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สลัดเดย์บายยูนิฟ snack สายฟิต หนึ่ง ขวดเพียง เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ ได้ตรา Healthier Choice ไม่เติมน้ำตาล
I lay me down to sleep. Ooh, I just can't find a bed.